ผมพันตำรวจตรีวิมลเกตแก้วสารวัตรกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สี่สิบเอ็ดไปผู้ควบคุมแถวนำข้าราชการตำรวจอาสาสมัครและนักตำรวจรวมทั้งสิ้น เก้าสิบ นาย มาเพื่อรอรับทำพิธีเปิดอาคารที่ทำการสถานีตำรวจภูธรท่าแซะและระวังว่า
นะ โมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยังสุชยมังคะเล ปะปาราจิตปัลลังเกสีเสปะทวิโภคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปะโต